Mango Smoothie หรือมะม่วงปั่นของครูนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมหวาน มัน เย็น ชื่นใจค่ะ มาทานกับคุณครูนะคะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆค่ะ ที่บ้านเพิ่งจะกลับจากสวนนะคะ ก็มีนี่มาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มะม่วงค่ะ มะม่วง มีทั้งสุกและก็ไม่สุกนะคะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วคุณครูเคยให้เพื่อนๆชมว่ามะม่วงดกมากเลย แต่ตอนนี้เกือบไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อมันหายไปไหนก็ไม่ทราบ คุณครูก็เลยได้มาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูร้อนนะคะ ก็ขับรถมาก็คิดมาด้วยว่า เออมะม่วงแค่นี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ เป็นเมนูของวันนี้แก้กระหายค่ะ จากสวนผู้พันค่ะ ทำความสะอาดมะม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะนำมะม่วงเนี้ยไปทำเป็นมะม่วงปั่นหรือสมูทตี้มะม่วงอะไรประมาณนั้นนะคะค่ะ แล้วมันก็จะมีเหลือ มันจะมีเหลืออยู่ด้วยใช่ไหมคะ คุณครูก็คิดว่า เออเสียดายค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะทำอีกเมนูหนึ่ง ก็เป็นเมนูมะม่วงมะม่วงนี่แหละค่ะค่ะ เดี๋ยวปอกก่อนนะคะ เนื้อสวยมากค่ะ หอมหอม ปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหั่นแล้วก็ไปทำเครื่องดื่มทานกันนะคะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยเสียงดังมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณครูจะให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ มะม่วง น้ำดอกไม้ค่ะ ได้เป็นบางส่วนเองนะคะค่ะ งั้นไปเจอกันที่ห้องครัวเลยนะคะ พร้อมที่จะมาทำเมนูให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าคุณครูจะทำอะไรกับมะม่วงนะคะ ที่คุณครูหั่นมาเรียบร้อย เยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นผลพวงก็คือนอกจากคุณครูทำเครื่องดื่ม หรือสมูทตี้มะม่วง เรียบร้อยแล้วก็คงต้องมีเมนูแปรรูปนะคะ แปรรูปมะม่วงออกไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยนะคะค่ะ ตอนนี้เรามาทำสมูทตี้มะม่วงก่อนนะคะค่ะทำแก้วเดียวคุณครูอยู่คนเดียวนะคะ คุณครูก็จะหั่นไปไว้สำหรับประดับแก้วก่อนนะคะค่ะ สักครึ่งลูกค่ะ อันนี้นะคะ หั่นเป็นลักษณะลูกเต๋าอะค่ะ จะได้แลดูสวยงาม ในภาชนะไว้ก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้เอาไว้ประดับหน้าของสมูทตี้นะคะ ค่ะ แล้วส่วนต่อไปคุณครูก็จะ เนี่ยค่ะ ชิ้นเนี้ย ถ้าอยากได้เข้มข้นนะคะ ถ้าอยากได้เข้มข้นก็มากหน่อย คุณครูก็ว่าจะทานมะม่วงให้เยอะนิดนึงนะคะ คุณครูก็จะหั่นชิ้นเล็กๆ ไม่เล็กมากนะคะ เอาพอประมาณ ลูกหนึ่งเลย เพราะมะม่วงเรามีเยอะนะคะ ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ แก้วเดียวค่ะ แก้วเดียว คุณครูจะเลือกลูกที่ไม่สุกงอมมากนะคะ ประมาณประมาณนี้ค่ะ เพื่อจะได้มีรสเปรี้ยวค่ะ คุณครูก็จะเอาผสมลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามะม่วงครูไม่ได้สุกงอมนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะปั่นนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูก็จะมาปั่นด้วยกันนะคะ
ค่ะ ส่วนประกอบของน้ำปั่นมะม่วงนะคะ หรือ Mango Smoothie ก็จะมีมะม่วงครูแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เอาไว้แต่งหน้าด้วย มีนมสดนะคะ คุณครูใช้น้ำผึ้งแทนน้ำเชื่อมนะคะ และขาดไม่ได้คือน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วมาปั่นด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ มะม่วง ใส่ลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปก่อน ค่ะ แล้วก็คุณครูก็จะใส่นมสดค่ะ ลงไป อัตราส่วนไม่มีนะคะ ค่ะ เอาตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็ปกติจะใช้น้ำเชื่อมใช่ไหมคะ แต่ครูไม่ใช้ ครูจะใช้น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ มะม่วงจริงๆของเราก็หวานอยู่แล้ว แต่เราก็ใส่เพื่อให้มีรสหวานกลมกล่อมอะค่ะ ส่วนนี่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็ง คุณครูไม่ใส่มากนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีรสกลมกล่อม นี่เราก็จะมาปั่นกันแล้วนะคะ สังเกตว่าถ้าไม่มีเสียงน้ำแข็งก็จะใช้ได้นะคะ ตอนนี้เสียงน้ำแข็งไม่มีแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ สุดยอด หอมค่ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันเลยนะคะ แก้วที่เตรียมเอาไว้ สวยงาม เรียบร้อยแล้วนะคะ Mango Smoothie หรือมะม่วงปั่นของครูนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนคะ มาทานกับคุณครูเลยนะคะ กำลังกระหายเลยนะคะ ค่ะ หอมค่ะ หอมมากค่ะ หอม หวาน มัน เย็น ชื่นใจค่ะ มาทานกับคุณครูนะคะ แก้กระหาย คุณครูก็จะขอจบคลิป ในการทำน้ำมะม่วงปั่นหรือ Mango Smoothie ให้เพื่อนๆชมเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ เป็นไงบ้าง ทานแล้วรสชาติ คุณครู confirm เลยนะคะ ว่าอร่อยสูตรนี้เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้คุณครูด้วย เพื่อจะได้ ชม ในคลิปต่อๆไปที่คุณครูกำลังสร้างสรรค์เมนูอาหารแปลกๆให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ทานกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย